จัดใส่จานแล้วนะจ๊ะหน้าตาก็จะเป็น สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กสายใจเซ็กซี่อาร์สเมียฝรั่งกินนกไปแม่ตุ๊กวันนี้จะเอา มันฝรั่งมาทำ มันบดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขั้นตอนทำยังไงเราก็เอามาปอกก่อนนะคะปอกเปลือกค่ะ พอเราปอกเสร็จเราก็มาหั่นนะคะเพื่อนๆหั่นเสร็จแล้วก็ไปล้างนะคะแล้วก็ไปตั้งไฟนะเพื่อนๆนะหั่นได้จ้านะคะ เพื่อให้เขาจะได้สุกง่ายเวลาตั้งไฟต้มใส่น้ำด้วยแล้วก็ใส่เกลือนะคะเพื่อนๆต้มจนสุกค่ะจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าทำกันยังไงนะ เปิดไฟค่ะ ตั้ง ใส่เกลือ อันนี้การทำมันฝรั่งบดนะคะใส่เกลือต้มจนสุกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเวลาเขาสุกดูยังไงขอบคุณนะคะ ช่วงที่รอให้ อะไรวะ <laughs> ให้มัน สุกเราก็มาทำการหั่นหอมใหญ่ค่ะเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นเต๋าหั่นเต๋าเล็กๆนะให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆเราเอามาไว้ใส่ หั่นเสร็จแล้ว เอาใส่ถ้วยเล็กๆเก็บไว้นะคะเพื่อนๆไว้ใส่ในเวลาเราทำ มันฝรั่งบดค่ะ นี่ก็คือหนึ่งส่วนผสมข้างในนะคะ พักเก็บไว้มันที่ต้มเสร็จแล้วเอาออกมาวางนะคะจากนั้นเอานมที่เราไปต้มใส่ butter นั่นก็คือเนยจืดนะคะใส่เกลือลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะใส่นมผสมน้ำลงไปละลายจน butter หรือ พอเทนมกับเนยละลายลงไปให้กดนะคะกด นะคะเพื่อนๆกด บดนะคะให้นมกับ มันฝรั่งเข้ากันนะคะจากนั้นนะเพื่อนๆจะใส่หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะเราบดมาได้สักพักนะคะเพื่อนๆบดมาได้สักพักมันก็จะดูเป็นครีมขึ้นมันดูแบบแห้งเกินไปเราก็เทนมที่ใส่เนยจืดละลายไว้ใส่ลงไปเลยนะคะทยอยใส่ลงไปนะคะจากนั้นก็กดต่อบดต่อเลยค่ะ บดจนเนื้อเป็นครีมเข้ากันนะคะเพื่อนๆจากนั้นเพื่อนๆก็ใส่พริกไทยค่ะใส่พริกไทยลงไปแล้วก็คนบดอีกครั้งให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานพร้อมสเต็กนะคะเพื่อนๆค่ะอร่อยแน่ 100% ค่ะ จัดใส่จานแล้วนะจ๊ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสเต็กสันในหมูแล้วก็ มันฝรั่งบดค่ะเพื่อนๆไปค่ะไปทานกัน หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลย